Ateliar Online Alchemist of Blessed Sign จากค่าย Bold Train Game เป็นเกมแนว Turn Based Strategy RPG ที่เราจะได้ผจญภัยไปในโลกสุดแสนแฟนตาซีนี้กันแบบ Open World พร้อมกับออกตามหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อผลิตไอเทมสุดล้ำค่ามาใช้งาน เกมนี้จะสนุกแค่ไหนกันนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาดูภาพรวมของเกม Ateliar Online กันก่อน เกมนี้เราจะต้องทำ quest เนื้อเรื่องและภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จไปพร้อมกับการเดินทางตามหาวัตถุดิบใหม่ๆ ในแผนที่ต่างๆ จากทั่วโลก เพื่อนำมาผลิตเป็นอาหาร ไอเทม ยา และชุดเกราะสุดเทพเอาไว้ให้ตัวละครของเราใส่ เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านด่านเนื้อเรื่องทั้งหมด และตัวละครของเราทั้งทีมเทพนั่นแหละครับ เป็นสไตล์ของเกมแนว RPG ทั่วๆไปเลยนะ เรามาดูไฮไลท์เด็ดของเกม Ateliar Online กันดีกว่า เรามาดูกันในเรื่องของกราฟิกกันก่อน กราฟิกเป็นการผสมผสานระหว่างภาพวาดในสไตล์ของเกม Atelier กับภาพสามมิติสไตล์จิบิ โดยการผสมผสานที่ลงตัวนี้ มันจึงทำให้เกมนี้เป็นเกมที่มีภาพน่ารักมากๆ ในส่วนของสภาพแวดล้อมและ interface ต่างๆนั้น ก็ทำมาได้สวยงาม และมีความแฟนตาซีสูงมากๆเลยล่ะ ใครที่เคยเล่นเกมซีรีส์ Atelier มาก่อน ก็น่าจะคุ้นเคยกับ interface เหล่านี้นะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ แต่ก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะ รูปแบบการเล่นส่วนใหญ่คือการทำ quest และตะลุยไปในแผนที่ต่างๆ เพื่อเก็บวัตถุดิบและกำจัด monster เพื่อตามหาของมาส่ง quest และสร้างไอเทมต่างๆ ระหว่างนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องสุดเพลินให้เราอ่านด้วยนะ ใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องผมแนะนำให้อ่าน เพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นกำลังดีเลยนะครับ ในส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะเป็นแบบสลับ turn ตัวละครไหนมีความเร็วมากกว่า ก็จะได้ turn โจมตีก่อน โดยการโจมตีปกติจะออกอัตโนมัติเมื่อถึง turn ส่วนการใช้ไอเทมและ skill ต่างๆนั้นจะใช้ตอนไหนก็ได้ตามต้องการ เพราะฉะนั้นในการต่อสู้เราก็วางแผนแค่การใช้ไอเทมกับการใช้ skill ก็พอ ส่วนลำดับการโจมตีนั้นเราต้องวางแผนมาก่อนเข้าฉากต่อสู้แล้วนะครับ จุดที่ต้องระวังเลยก็คือเลือดของตัวละครและ cooldown ของ skill และไอเทมที่พกมาใช้นั้น จะไม่มีการฟื้นคืนให้เต็มเมื่อการต่อสู้จบลง เราจะต้องบริหารเลือดและไอเทมในตัวให้ดีตลอดเวลาทุกครั้งที่จะเข้าต่อสู้ เสมือนเล่นเกมแนว RPG บนเครื่องคอนโซลสมัยก่อนนั่นแหละครับ ใครที่ชินกับการที่ว่าทุกครั้งที่เข้าสู้ใหม่ไอเทมจะเต็มตลอดเวลาต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับในจุดนี้ จุดเด่นของเกมนี้คือแทบทุกอย่างภายในเกมจะเน้นไปที่การ craft ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการทำของส่ง quest การทำไอเทมใช้งาน การทำอาวุธชุดเกราะ และการทำไอเทมหรือยาอัพค่า status พิเศษต่างๆ ล้วนต้องผ่านการ craft แทบทั้งนั้น จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะเรียกเกมนี้ว่าเกมสาวนักปรุงยา เพราะแทบทุกอย่างในเกมนี้ต้องปรุงหรือ craft มาใช้เองทั้งหมดนั่นเองนะครับ จากระบบการเล่นโดยรวมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าระบบการเล่นของเกมนี้นั้นมันค่อนข้างแปลกใหม่และน่าจะถูกใจสาย RPG ดั้งเดิมพอสมควร เพราะระบบการเล่นส่วนใหญ่นั้นจะเน้นไปที่การ craft ของจะทำอะไรก็ตามล้วนต้องมีการ craft เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ มันทำให้เรานึกถึงการเล่นเกม RPG สมัยก่อนบนเครื่องคอนโซลที่จะต้องทำการสร้างของใช้เองอยู่อย่างสม่ำเสมอนั่นแหละนะครับ และที่ผมต้องบอกก่อนเลยก็คือ quest ของเกมนี้นั้นไม่ใช่จิ้มจิ้มแล้วจบ เราจะต้องอ่านแล้วไปเก็บไอเทมหรือกำจัด monster หรือ craft ของตามที่เกมกำหนดด้วย ถึงจะมีตัวช่วยอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจิ้มปุ๊บเสร็จ quest แต่เราจะต้องรู้เองว่าเราจะต้องไปหาอะไรจากที่ไหนและ craft ยังไง แล้วค่อยไปดูตัวช่วยอีกทีในแผนที่นะครับ ใครที่ชินกับระบบกด quest แล้ววิ่งแบบ auto แป๊บเดียวจบนี่บอกเลยว่าใช้ไม่ได้กับเกมนี้นะครับ เกมนี้เน้นทำเองหมดเลยนะ เราสามารถเข้าไปฟาร์มในแผนที่ร่วมกับผู้เล่นคนอื่นๆได้อย่างอิสระ ซึ่งการฟาร์มไอเทมและการล่า monster นั้นจะยังคงเดิมเหมือนตอนเล่นแบบคนเดียว แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เราสามารถเข้าไปร่วมต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้ และในระหว่างเดินบนแผนที่ก็จะไม่เหงา เพราะมีคนอื่นๆเดินอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่รู้สึกว่าเล่นอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา มาอยู่ใน map รวมก็ได้นะครับ
大したことないわね。
เราสามารถอัปเกรดตัวละครได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวล อัพค่า status เพิ่มเติม ปลุกพลัง หาอุปกรณ์ใหม่มาให้ใส่ และอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ ซึ่งวิธีที่จะสนุกที่สุดคือการหาของใหม่มาใส่นี่แหละครับ เพราะนอกจากค่า status จะต้องดีแล้ว ต้องสวยด้วยถึงจะถูกต้องสำหรับเกมนี้นะครับ
ごちそうさまでした。
แต่ถ้าใครจะเน้นค่า status ไม่เน้นสวยก็ไม่ว่ากันนะ สำหรับตัวละครใหม่ๆของเกมนี้เราจะได้มาจากการทำ quest เนื้อเรื่องและการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ก็มาจากซีรีส์ Atelier ทั้งนั้น ใครที่ชื่นชอบและเล่นเกมซีรีส์นี้อยู่แล้ว น่าจะถูกใจตัวละครของเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถหาอุปกรณ์ใหม่ๆ มาได้จากการกาชา ซึ่งอุปกรณ์ที่ได้จากการกาชานั้นจะค่อนข้างดี และมีความสวยงามมากกว่าอุปกรณ์ที่ craft เอาจากในเกม ที่พิเศษคือเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาใช้ หรือจะแปลงมันเป็นไอเทมวัตถุดิบในการ craft ถ้าได้ไอเทมซ้ำมาก็แปลงมันไปเป็นวัตถุดิบใช้ต่อได้นะครับ จะกดให้ได้ชุดครบเซตมาเลยก็ได้ หรือจะกดแค่ให้ได้ตามที่ต้องการ และเอาไปผสมผสานกับชุด craft ในเกมก็ได้นะครับ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลย จากระบบการเล่นและไฮไลท์ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ก็จะเห็นว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมแนว RPG จากซีรีส์ Atelier ที่ดีงามและควรค่าแก่การเล่นเป็นอย่างมากเลย จะเคยเล่นซีรีส์ Atelier มาก่อนหรือไม่นั้นไม่สำคัญ เพราะยังไงก็ได้ความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็มกันคนละแบบอยู่แล้วกับบนคอนโซลนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันล่ะ บอกเลยว่าสนุกและเพลินมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ และก็ฝากไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ